สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง บทสรุปการสวดพระปริตร สิบสอง ตำนาน
ผ่านมาแล้วทั้ง สิบสอง ตำนาน หรือ สิบสอง พระปริตร หรือ สิบสอง พุทธมนต์ หรือ สิบสอง วิธีรักษาคุ้มครองป้องกันตน คงมีคำถามว่า พระปริตรมีผลในการรักษาคุ้มครองป้องกันจริงหรือ ในมิลินทปัญหากล่าวว่า เหตุที่พุทธมนต์หรือพระปริตรนั้น หรือ สิบสอง วิธีนี้ไม่ได้ผลมีสี่สาเหตุหรือสี่ประการคือ หนึ่ง ผู้นั้นหมดอายุ แต่ละชีวิตมีอายุของตนเอง อายุไม่เท่ากัน ถ้าหมดอายุ หมอดียาดียังไง พุทธมนต์ดียังไงก็ช่วยไม่ได้ พระปริตรหรือพุทธมนต์ก็ไม่สามารถช่วยได้เช่นกัน ถ้าผู้นั้นหมดอายุ สอง มีกรรมหนักมาตัดรอน เช่น ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์เป็นต้น ถ้าทำกรรมหนักขนาดนั้นไว้แล้ว ก็ต้องรับกรรมนั้น พุทธมนต์อาจช่วยได้แค่ผ่อนหนักให้เป็นเบา สาม ทำด้วยกิเลส คือเจริญพุทธมนต์ เพราะหวังลาภ หรือเพราะความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาท หรือเพราะความหลงงมงาย สี่ ใจไม่เป็นสมาธิ ขาดความเชื่อมั่น ทั้งผู้สวดและผู้รับฟัง การเจริญพระพุทธมนต์เป็นการทำภาวนา ต้องการจิตที่หยุดนิ่ง รวมเป็นหนึ่ง ถ้าทั้งผู้สวดทั้งผู้ฟังใจไม่หยุดนิ่งเป็นสมาธิแล้ว พุทธมนต์ก็ไม่ได้ผล มีข้อสังเกตสำหรับเจ็ดตำนาน สิบสอง ตำนาน สามประเด็นดังนี้ ประเด็นแรก จะเห็นว่าเนื้อหาทั้งหมดกล่าวถึงแนวปฏิบัติให้นำไปปฏิบัติเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามต้องการ คือความสุขความเจริญความสำเร็จพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายต่างๆ ไม่ได้เน้นในเรื่องของความขลังความศักดิ์สิทธิ์ที่หลายๆท่านอาจเข้าใจคลาดเคลื่อนไป พุทธมนต์จะให้ผลจริงเมื่อผู้นั้นนำไปปฏิบัติ ไม่ใช่เพียงรอให้ผลศักดิ์สิทธิ์เกิดสิ่งอัศจรรย์มาช่วย เมื่อปฏิบัติตามย่อมเกิดผลเป็นบุญเป็นกุศลแก่ผู้ปฏิบัตินั้น บาปหรืออกุศล ก็ให้ผลไม่ได้ ถ้าบาปอกุศลเปรียบเหมือนเกลือหนึ่งช้อนในแก้วน้ำ บุญกุศลที่ทำตามพุทธมนต์เปรียบเหมือนน้ำในแก้ว น้ำในเหยือก น้ำในคูลเลอร์ หรือน้ำในโอ่ง น้ำในแท้ง ที่มีปริมาณมากกว่า ความเค็มของเกลือนั้นย่อมเจือจางลงตามลำดับ ประเด็นที่สอง ใจของผู้สวดหรือผู้ทำพุทธมนต์หรือพระปริตรต้องแน่วแน่เป็นสมาธิ ไม่มีกิเลสเจือปน จึงจะเกิดผลในการทำสัจจกิริยา หรือการแผ่เมตตานั้น ถามว่าเกิดผลแก่ใคร เกิดผลแน่นอนแก่ผู้สวดหรือผู้ที่ทำใจหยุดใจนิ่ง ส่วนผู้ฟังหรือผู้ที่ได้รับการทำสัจจกิริยานั้น จะได้รับผลมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่าผู้ฟังพุทธมนต์นั้นทำใจหยุดนิ่งเป็นสมาธิได้มากแค่ไหน ถ้าใจหยุดนิ่งมาก ก็ได้ผลมาก ถ้าใจหยุดนิ่งน้อย ก็ได้ผลน้อย ความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์หรือของศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ จะมีมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับอำนาจหรือพลังหรือความศักดิ์สิทธิ์ของผู้ทำน้ำมนต์หรือทำของศักดิ์สิทธิ์นั้นๆ พลังที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือพลังของพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ และสังฆานุภาพ ซึ่งมีอยู่ในตัวเราเอง มีอยู่ในตัวของทุกคน สามารถสร้างของศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยตัวของเราเอง ทำยังไง ทำใจหยุดนิ่งที่กลางกาย แล้วน้ำมนต์หรือของศักดิ์สิทธิ์ มีผลจริงไหม มี แต่เป็นพลังชั่วคราว เหมือนมีก้อนน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆ อยู่ในห้อง เมื่อเราอยู่ในห้องนั้น เราย่อมได้รับความเย็นไอเย็นของน้ำแข็งไปด้วย แต่เมื่อไรที่เราออกจากห้องนั้นแล้ว ไอเย็นนั้นไม่ได้ติดตัวเรามาด้วย น้ำมนต์หรือของศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา ถ้าน้ำมนต์ยังอยู่ของศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่ ก็น่าจะยังมีผลอยู่ ท่านที่เคยทำแม่เหล็กโดยใช้แผ่นสังกะสีหรือแผ่นเหล็กบางๆ ถูไปถูมากับแม่เหล็กถาวรแท่งใหญ่ๆ ไม่ช้าแผ่นเหล็กหรือแผ่นสังกะสีนั้นก็จะกลายเป็นแม่เหล็กชั่วคราว สามารถดูดเหล็กชิ้นเล็กๆได้ เมื่อปล่อยทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง ความเป็นแม่เหล็กชั่วคราวนั้นของแผ่นสังกะสีนั้น หรือแผ่นเหล็กนั้นก็จะหายไป กลับเป็นเหล็กที่ไม่มีอำนาจดูดเหล็กได้เหมือนเดิม น้ำมนต์หรือของศักดิ์สิทธิ์ก็เช่นเดียวกัน ผู้ทำน้ำมนต์หรือของศักดิ์สิทธิ์เปรียบเหมือนแม่เหล็ก ถาวร จะมีแรงดูดมากดูดนานหรือศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์น้อยก็ขึ้นอยู่กับคุณธรรมคุณวิเศษในตัวของผู้นั้น น้ำมนต์หรือของศักดิ์สิทธิ์เปรียบเหมือนแผ่นแม่เหล็ก หรือแผ่นสังกะสีที่เรานำมาทำแม่เหล็ก เป็นสื่อรองรับเพื่อผ่านคุณวิเศษคุณธรรมของผู้ทำมาอีกต่อหนึ่ง ถ้าเราต้องการให้ความศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวเราตลอดเวลาเราก็ทำได้ ทำเหมือนตอนที่พระท่านทำยังไง ทำยังไงล่ะ ทำโดยเอาใจหยุดใจนิ่งที่กลางกายของเรานั่นแหละ ยิ่งกว่าทำน้ำมนต์ ยิ่งกว่าทำของศักดิ์สิทธิ์ เป็นเนื้อมนต์ทีเดียวละ แล้วก็อยู่กับเราตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อยู่กับเราตลอดเวลาดีไหมล่ะ ดี ทำอยู่ใช่ไหม ทำให้ต่อเนื่องกันนะ ประเด็นที่สาม พระปริตรหรือพระสูตรทุกบทรวมเป็นหนึ่งอยู่กลางกายของมนุษย์ทุกคน ธรรมะหรือพระธรรมแต่ละข้อ แต่ละหมวด แต่ละหมู่ นั้นต่างแยกออกมาจากหนึ่งทั้งนั้น พระพุทธเจ้าผู้ทรงค้นพบไม่ได้ไปศึกษาธรรมะทีละข้อทีละพระธรรมขันธ์ เมื่อจบแล้วจึงนำมาสอนเราเหมือนที่เราเรียนวิชาเคมีชีวะคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมศึกษาภาษาไทยจบสี่ปีแล้วได้รับปริญญาแล้วจึงมาสอนต่อ แต่พระองค์ทรงค้นพบธรรมะจากหนึ่ง แล้วทรงจำแนกธรรม จากหนึ่งนั้นออกเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่าย ก็เหมือนแยกโอเลี้ยงรู้จักโอเลี้ยงใช่ไหมแยกโอเลี้ยงออกเป็นกาแฟเป็นน้ำเป็นน้ำตาล การแยกหรือจำแนกอย่างนี้ทางวิทยาศาสตร์ใช้คำว่าวิเคราะห์ หรือ analysis ภาษาบาลีท่านใช้คำว่า ภควา ภควาซึ่งเป็นคุณสมบัติข้อที่เก้าของพระพุทธเจ้าในพุทธคุณเก้า เราสามารถมองหรือพิจารณาพระธรรมได้สองมิติ มิติแรกมองในลักษณะแยกส่วน เป็นพระธรรมแต่ละพระธรรมขันธ์ รวมแล้ว แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ มองในลักษณะที่ถูกจำแนกถูกแยกออกมาแล้ว เปรียบเหมือนเรามองรถยนต์ทีละส่วน เช่นเรามองไปที่เครื่องยนต์พวงมาลัยเบรกเกียร์เบาะนั่งตัวถังเป็นต้น หรือถ้ามองมนุษย์ ก็มองเฉพาะส่วนเช่นมองตามองผมมองปากมองจมูกมองแขนมองขา ถ้าเป็นเศรษฐศาสตร์ก็เป็นเศรษฐศาสตร์จุลภาค ศึกษาเศรษฐกิจส่วนย่อยของแต่ละบุคคล ของแต่ละครัวเรือน หรือเปรียบเหมือนมองกาแฟน้ำและน้ำตาลที่ถูกแยกออกมาจากโอเลี้ยงแล้ว มิติที่สองมองในลักษณะของภาพรวมเหมือนมองรถยนต์ทั้งคัน มองคนทั้งคน มองเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศของโลกหรือเศรษฐศาสตร์มหภาค หรือมองโอเลี้ยงที่รวมจากกาแฟน้ำและน้ำตาลแล้ว พิจารณาอย่างนี้แล้วธรรมะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จะรวมเหลือหนึ่งเดียว ซึ่งในทางปฏิบัติก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเปรียบเหมือนเราสามารถรวมกาแฟน้ำและน้ำตาลให้เป็นหนึ่งได้คือโอเลี้ยง ซึ่งทางวิทยาศาสตร์ใช้คำว่าสังเคราะห์ synthesis หรือเราสามารถรวมเครื่องยนต์พวงมาลัยเบรกเกียร์เบาะนั่งตัวถังให้เป็นรถยนต์ทั้งคันได้ หรือเราสามารถรวมตาหูจมูกปากผมลำตัวแขนขาให้เป็นมนุษย์ทั้งตัวได้ทั้งคนได้ หรือเราสามารถรวมเศรษฐกิจส่วนย่อยของแต่ละบุคคล ของแต่ละครัวเรือน หรือเศรษฐศาสตร์จุลภาคให้เป็นเศรษฐกิจของประเทศ เศรษฐกิจของโลกหรือเศรษฐศาสตร์มหภาคได้ฉะนั้นแหละ ต้องทำยังไง จึงจะได้พระธรรมมา ถ้าท่านที่คุ้นเคยกับกระบวนการผลิต production process หรือวิธีการจัดระบบ system approach จะทราบว่า เมื่อต้องการผลผลิตหรือ output เราต้องใส่วัตถุดิบหรือ input เข้าไปใช่ไหม ผ่านกระบวนการการผลิตหรือ process ออกมา อธิบายให้ท่านที่ไม่คุ้นเคยเข้าใจง่ายๆเช่น เราต้องการผลผลิตหรือ output เป็นกล้วยปิ้งรู้จักกล้วยปิ้ง วัตถุดิบหรือ input ที่ใส่เข้าไป มีอะไรบ้าง มีกล้วย เตาถ่านถ่านไม้ทับน้ำเชื่อม อะไรประมาณนี้ กระบวนการหรือ process ทำยังไง การทำกล้วยปิ้ง เริ่มต้นด้วยปอกกล้วย ติดเตาถ่าน ปิ้งเอาไม้ทับชุบน้ำเชื่อมอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเราต้องการผลผลิตหรือ output เป็นพระธรรม ความรู้ เราต้องใส่วัตถุดิบหรือ input อะไรเข้าไปบ้าง และมีกระบวนการหรือ process ยังไง เรามาดูที่เจ้าชายสิทธัตถะกัน ว่าพระองค์ทำยังไง เจ้าชายสิทธัตถะ เป็นมนุษย์เหมือนเรา อะไรที่เปลี่ยนเจ้าชายสิทธัตถะให้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์มีวัตถุดิบอะไร ในการเข้าถึงพระธรรมและในการเป็นพระพุทธเจ้า พระองค์มีวัตถุดิบอะไรบ้าง มีกระบวนการหรือมีวิธีการยังไงจึงได้ผลผลิตออกมาเป็นพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ คืนวันวิสาขบูชา ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา เจ้าชายสิทธัตถะมีอะไรเป็นวัตถุดิบ หรืออินพุต มีอะไร พระองค์มีเพียงกายกับใจเท่านั้นที่เป็นวัตถุดิบใช่ไหม มีสองอย่างกายกับใจ เรามีไหม มีแล้ว กระบวนการหรือวิธีการ process ทำยังไง พระองค์ทำยังไงคืนนั้นทั้งคืน พระองค์นั่งหลับตาทำใจหยุดใจนิ่งที่กลางกายของพระองค์เท่านั้น ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย ใช่ไหม นั่งหลับตาทำใจหยุดใจนิ่งที่กลางกายเท่านั้น ผลผลิตหรือเอาพุตที่ออกมา สี่ชั่วโมงแรก ระลึกชาติตนเองได้ สี่ชั่วโมงต่อมาระลึกชาติของสัตว์อื่นได้ รู้การไปเกิดมาเกิดของผู้อื่น สี่ชั่วโมงสุดท้ายกำจัดกิเลสคือโลภโกรธหลงได้หมดสิ้นไปเข้าถึงพระนิพพานอันเป็นอมตะ พร้อมๆกับการเข้าถึงความสุขที่สุขที่สุดพระองค์เข้าถึงพระธรรมแหล่งของความรู้หรือแหล่งของปัญญาที่สูงที่สุดด้วย คือรู้ทุกเรื่อง ที่เรียกว่าสัพพัญญู รู้แจ้งโลกโลกวิทูจะเรียกว่าเข้าถึงแหล่งของความรู้คู่ความสุขก็ได้ ผลผลิตหรือเอาพุตที่ออกมานี้เปลี่ยนเจ้าชายสิทธัตถะให้เป็นพระพุทธเจ้า พระบรมศาสดาของเรา พระบรมศาสดาของโลก โดยใช้เวลาเพียงสิบสองชั่วโมงเท่านั้น นี่เราไม่นับการสร้างบารมีในชาติที่ผ่านๆมานะ ว่ากันเฉพาะชาตินี้ชาติปัจจุบัน เราคงได้ข้อสรุปแล้วว่าพระปริตรหรือพุทธมนต์เป็นส่วนหนึ่งของพระธรรมการสวดสาธยายพุทธมนต์เป็นการทบทวนพุทธพจน์ เป็นการสืบสานสืบต่อพระธรรมให้ดำรงคงอยู่ ทุกคนสามารถเข้าถึงพระธรรมได้ โดยใช้เพียงกายกับใจเป็นวัตถุดิบ ด้วยวิธีการเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าทรงเข้าถึงคือนั่งหลับตาทำใจหยุดนิ่งเป็นสมาธิที่ศูนย์กลางกาย ถ้าจะมีคำถามต่อมาก็คงเป็นคำถามที่ว่า แล้วเกิดความรู้สูงสุดได้ยังไง เมื่อนำใจมาหยุดมานิ่งที่ศูนย์กลางกาย ถ้าเราอยู่กลางแดด เรารู้สึกถึงพลังงานความร้อนของแสงแดด แต่แสงแดดมีพลังงานความร้อนนั้นไม่มากพอที่จะจุดไม้ขีดติดได้ใช่ไหม บางท่านคงเคยเล่นจุดไม้ขีดด้วยแว่นขยาย ถ้าเราเอาแว่นขยายไปรับแสงแดดแล้วนำไม้ขีดไฟไปไว้ที่จุดโฟกัสของแว่นขยายหรือของเลนส์นั้น ไม้ขีดจะติดไฟได้โดยใช้พลังงานความร้อนที่ผ่านแว่นขยายนั้น ในการรวมแสงให้เกิดพลังงานความร้อนเพื่อจุดไม้ขีดไฟให้ติดได้นั้นมีองค์ประกอบอยู่สองส่วนคือ มือที่ถือแว่นขยายและไม้ขีดนั้นต้อง นิ่ง ไม่นิ่ง ไม่ได้ ถ้าไม่นิ่งขยับเขยื้อนความร้อนเกิดเหมือนกัน แต่เกิดไม่สูงสุด ความร้อนจะเกิดสูงสุดเมื่อมือทั้งสองหยุดนิ่งๆองค์ประกอบที่สอง ไม้ขีดนั้นจะต้องอยู่ในจุดโฟกัสของเลนส์หรือแว่นขยายนั้นด้วย อยู่ตรงจุดอื่นความร้อนเกิดแต่เกิดไม่สูงสุด จะเกิดสูงสุดที่จุดโฟกัสเท่านั้น เมื่อเปรียบเทียบการรวมใจให้หยุดนิ่ง มนุษย์ทุกคนมีความรู้ความสามารถมีศักยภาพในตัวในระดับหนึ่ง แต่ไม่เท่ากัน ความแตกต่างอยู่ที่ไหน ความแตกต่างส่วนหนึ่งอยู่ที่ความนิ่งความแน่วแน่ของใจหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของสมาธิ ถ้าเราทำใจให้หยุดนิ่งเหมือนมือที่ถือไม้ขีด และถือแว่นขยายนิ่งๆแล้วนำใจที่นิ่งนั้นมาไว้ที่จุดโฟกัสของใจ หรือที่ตั้งของใจ หรือบ้านของใจ เหมือนนำไม้ขีดมาวางไว้ที่จุดโฟกัสของแว่นขยาย แล้วความรู้ความสามารถของมนุษย์ก็จะเกิดสูงสุด เราจะเข้าไปถึงความสุขและความรู้สูงสุดที่มีอยู่ในตัวเรา เหมือนแว่นขยายที่สามารถรวมแสงจนจุดไม้ขีดไฟติดได้ฉะนั้น จุดโฟกัสหรือจุดที่ตั้งของใจอยู่ตรงไหน คงทราบกันดีอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดจะอยู่ตรงกลางเสมอ ถ้าเราสังเกตในธรรมชาติ เช่นเกสรดอกไม้ที่ทำหน้าที่แพร่พันธุ์อยู่ตรงกลางดอกไม้ แก่นไม้ก็อยู่ตรงกลางต้นไม้ ต้นหอมอยู่ตรงกลางหัวหอม ไข่แดงอยู่ตรงกลางของไข่ มีไข่ขาวล้อมรอบ นิวเคลียส อยู่ตรงกลาง ดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางของระบบสุริยะจักรวาล ใจของเราก็เหมือนกัน ใจของเราสำคัญที่สุด เพราะใจคุมกาย ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใช่ไหม จะพูดจะทำจะคิดอะไร ใจเป็นตัวสั่งทั้งนั้นแหละ ใจสั่งสมอง ให้ไปสั่งอวัยวะส่วนอื่นๆอีกทอดหนึ่ง ใจเหมือน user ใจเหมือน user หรือผู้ใช้งานของคอมพิวเตอร์ ส่วนสมองเหมือนคอมพิวเตอร์ ถ้าผู้ใช้งานไม่สั่ง คอมพิวเตอร์ก็ทำงานเองไม่ได้ ถ้าใจไม่สั่งสมองก็ทำงานเองไม่ได้เช่นกัน ดังนั้นใจจึงเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดของมนุษย์ ดังนั้นใจควรจะอยู่ที่ไหน ใจควรจะอยู่ตรงกลาง กลางกายของเรา ตรงที่เรารู้สึกเสียวแวบ เสียวแปลบ เวลาเรานั่งรถลงสะพานสูงๆ ด้วยความเร็ว นั่นแหละ คือศูนย์กลางกายที่ที่เราจะต้องนำใจมาหยุดมานิ่งอย่างเบาๆ สบายๆ เพื่อเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทุกคน ใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายเป็นสมาธิ เป็นวิธีทำให้พระปริตรบังเกิดผล เป็นวิธีการเข้าถึงพระธรรมหรือปัญญา แต่อย่าลืมนะว่า สมาธิจะสมบูรณ์ได้มาจากศีลที่บริสุทธิ์ ศีล สมาธิ ปัญญา ตามลำดับของไตรสิกขา รักษาศีลให้บริสุทธิ์ สมาธิจะก้าวหน้า ปัญญาจะสว่างไสว สิบสี่ ครั้งที่พบกันเรื่อง เจ็ด ตำนาน สิบสอง ตำนาน หรือ สิบสอง วิธีรักษาคุ้มครองป้องกันตน คงจบด้วยบทสรุปที่ว่า ใจหยุดที่ศูนย์กลางกาย คือเป้าหมายของ สิบสอง ตำนาน สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส เตอัทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสตถีภวันตุเต ธรรมะสว่างไสวให้เข้าถึงพระธรรมกายกันทุกรูปเลยนะครับ